ไฟแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เนาะตามคำขอทงไซทงไสอยักกินซีดาดพี่น้องเอ้ยก็เยจัดให้ลูกๆซะมือน,นี้บาดเตียงคำกับปรยูเนาะสามสี่แม่ลูกพอกินพี่น้องมาเด้อกินซีดาษนำกันเนาะ

เลืองน yeah. ี่นี่มีสอันนคอนดกเลืองเข้อันเข้อันแล้วขยะเนี่ยมันเป็นอย่างวะเป็นอย่าง้แเรมไปเริแรงแล้ว กินดาพี่น้องเอ้ยมาเด้อใช้ไอตัวนี้ลงใส่เด้เราอยากกินด้าทาไปน้ำอามาปัน้ำอาวมากินไปไอตัวนี้ไองใส่ไปเด้อขเลไห้าวเด้อสบายดีกินก้อนให้มาสบายดีทนี้ก่อนอย่าไปเล่นที่เดื้อยู่นานนะพี่ เป็นไรเอซีบกแห้งไหมสบายดีแล้วไหมสบายดีสบายดีเลยหนนะเห็นอยู่เห็นเห็นนิดเดียวอ๋อจะคายกล้องหน้าพี่นเะห็นอยู่เห็นอยู่เอซีเห็นอยู่สบายดีเลยสบายดี เออสบายดีไหมสบายดีวันนี้กับพกกระสองแม่น้องน้ำชาแนลนะพี่น้องวันนี้ก็พาพี่พาน้องมากินชีสแด๊ดมาเบิ่งบรรยากาศยิ้มเงินแม่น้องน้ำเนาะตอนแดงๆเนาะวันนี้กะอยู่กับครอบครัวน้อยๆเราเนาะมากินชีสแด๊ดน้ำกันเด้อพี่น้องเบาแต่ข้ามวัยยุ่งเหยินเนาะวันนี้กะอยู่สามที่แมลูกก็พากันเก็นชีสแด๊ดพี่น้องะงยาากน ห้าคนห้าคนมะแม่ไอ้ทงไส้ยากนะพี่น้องเอวกินลายมือแล้วมอนี้ก็เลยพากันเขนันงหมนะไหนมาโดยไปชวนไอ้มากินปะ้ักเขานะมาน้ำจิ้มแจ่วมาเด้อจิ้นกัน แต่ตรงนี้ตรงนี้บอกว่าเป็นจังมากอ๋อเปนอะไังม้งอรงใช่ดว<ป>ิว่าเป็นไหนรงใช่ดิไ่ตรงใชว่าเปไห บอกทงไสไอ้ทงไสหมอกดแล้ววันนี้ออกไปคิด oh ื <S <S ้ออยู่กองแ่เดมาที่แม่จะนอนทอดอกซุกมื่กีมอกีมืกีกองบันดูสวยแม่หน่อยถ้าขอโคตรใจบอกถ้าขอโคตรใจแม่เอาไปโคตรใ หนึ่งสองสามสี่อ้าหก้าหนึง็อ่าวันนี้ไปลงนิดมาไหม่ไปไปที่ไหนก็ไปสายให้ห้องเพลงนี่นะปิดมาเบิ้งโมด้าห้าคนน้องมำล่างหอนหอน ปดีเฮ <Good> <Good morning. S 1> ็ดยังปอกกระเทียมซอยกระเทียมบะซอยกระเทียมใส่เจวพี่นอเเ้องโดยคนขี้ดื้อนี่นาะไปไปนั่งไปไปนั่งประจำที่ไปจะน้อยสิตักข้าวผัดให้กินไปเร็วๆวนวายวนวายดูหลังค้าค่ะดูเหนียวข้าด้ายูมวนมวน

น้อง,งน,น้อยกินข้าวแต่ข้าวใช่ป้าที่ไหนๆก็เห้ใช่แม่เบิ่อลูกคนหูน่ะตอนนี้ลูกอิ่มแล้วไงอิม่มแล้วหน่มเรายากผู้ยากเลยนะ ัมีใจมีใจอ้ก้อนหายกเคยเด็กตอนเคยะนะก่อนน้อยน้อยเคยโดนน้องอยู่หรล่า